นี่ก็มาดูสวน ของพ่อสมควร หรือพ่อโต้งซึ่งอยู่ที่หมู่10บ้านสามขี้เหล็กนะ แล้วก็สวนพ่อนี่เขาตัวนี้เขามีประมาณ4 ไร่ 5 ไร่เนี่ย แล้วก็ปรากฏว่า เขาเนี่ยปลูกมาประมาณ8 ปีเนี่ยต้น8 ปีนะ ต้น8 ปีแล้วก็เพิ่งมารู้จักเวอร์แพนคาโตซานคู่หูเนี่ย เมื่อ2 ปีละปี63ที่ผ่านมากำลังรู้จักบำรุงมาดีเชียว ปรากฏว่าน้ำท่วมตรงนี้นะครับน้ำท่วมประมาณเนี้ยพ่อเขาบอกว่า2 ชั่วโมงเองนะ2 ชั่วโมงมาต้นมันช็อกอะ ช็อกใบเหลืองใบร่วงเลยปรากฏว่าพ่อเขาก็รีบพ่น รีบใช้เวอร์แพนคาโตซานคู่หูมหัศจรรย์ เนี่ยถึงฟื้นขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวไปเดินดูกับพ่อนะกับทีมงานเราเดินดูด้วยกันเดี๋ยวตามกันไปนะเดี๋ยวตามกันไปส่วนอื่นๆด้วยไปดูกับพ่อโต้งพ่อโต้งมาพาผมไปดูหน่อยโอเคครับ
เอาต้นนี้ตายแล้วฟื้นมาใหม่เด้อันนี้ใบกำลังเริ่มออกเกือบจะเต็มแล้วอันนี้ใช้เบอร์แพน มาตลอดประมาณ2 ปีแล้วปีที่แล้วไม่มีใบเลยเด้อันต้นแห้งหมดอันนี้เริ่ม ใบชุ่มเฉียบฉ่ำ กิ่งก็สดใสขึ้นมาคงจะฟื้นอยู่ เมื่อเช้านี้ฉีดเวอร์แพนไป ตอนเช้านี่จะมาดูก้านของนี่มันจะสดใสขึ้น ดอกก็สดชื่นขึ้น ตรงก้านบริเวณก้านข้างบนลงมาข้างล่างมันจะเขียวเสมอกันนะดอกก็สดใสไม่แห้งอันนี้ เวลาเขย่าดูเนี่ยมันก็เป็นสปริงดีนะอันนี้เพราะว่าเป็นสารอาหารรับเข้าไปเยอะ
อันนี้ต้นอายุเท่าไหร่นี่
8 ปีเหมือนกันอันนี้แต่มันแค่เฉยๆครับ2
8 ปี นี่ก็ใช้มา2 ปีเหมือนกัน
ปีครับฉีดลำต้นฉีดใบฉีดดอก
อันนี้ตอนนั้นใกล้ตายไหมมาสองก่อนเจอกัน
มันก็เป็นก้านธูปหมดเลยทั้งสวนเลยเด้ เป็นก้านธูปมาฉีดตัวนี้มันเริ่มดีขึ้นนะ ไม่เป็นก้านธูปปีที่แล้วประมาณช่วงเดือนตุลาน้ำท่วม ประมาณถึงเอว อันนี้
แล้ว
ต้นนี้ช็อกหมดเลยครับเหลืองใบร่วง
ครับ
แล้วก็มาฉีดตัวนี้มันก็ค่อยๆฟื้น คืนสภาพขึ้นมานะอันนี้
ต้นมันโทรมแต่มันโทรมอยู่กี่เดือน
ประมาณ เดือน 2-3 เดือนนะครับมันช็อก
2-3 เดือนเลยช็อกเลยนะป่ะ
ใบร่วงหมดเด้ใบร่วงเหลือง จะร่วงลงข้างล่างนะ ร่วงลงแล้วก็ ใบ ตรงยอดนี่มันจะไม่ออกนะนี่เป็นแบบนี้นี่
อ๋อครับ
นี่เป็นแบบนี้ ถ้ายอดไม่ออกล่างระบบรากข้างล่างนี่มันไม่มีรากเดินนะมันมีแต่รากแก่รากฝอยไม่มีมันก็เลยยอดไม่ออกถ้ายอดออกอย่างนี้นี่รากข้างล่างเขาจะเดินนะ
ครับ
อันนี้รากอ่อนนะ
พอเริ่มฉีดมันก็ฟื้นเลย
ครับมันก็เริ่มฟื้นมาเรื่อยๆ
เขาฉีดเฉพาะต้นหรือว่าดินด้วย
ฉีดทั้งลำต้นทั้งดินหมดเลยนะผมฉีด เน้นแบบเต็มที่นะนี่อันนี้ใบใหม่เลยกำลังจะมานี่ดอกก็เริ่มมา
มาแล้วดอกมาแล้วนี่
อืม
ช็อกไปพักหนึ่ง ตอนนี้มาแล้ว
น้ำท่วมไม่เหมือนข้างบนเขาเด้ ข้างบนเขานี่เป็นดินแดงเขาจะดินเขาจะ
อืม
ดีกว่านะ เดี๋ยวช่วงนี้เรายังไม่แต่งเพราะเก็บลูกผลผลิตแล้วเราแต่งทีเดียวจบไปเลยนะ
ทีเดียวจบเลยนะ
ถ้าแต่งตัดลูกแล้วเราใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ปุ๋ยประมาณสักครึ่งเดือนเพราะให้เขารับปุ๋ยไปแล้วก็แต่งเลยนะอันนี้
อ่า
แล้วก็บำรุงไปฉีดยาไปเวลาลมมามันจะผ่านข้ามไปเลยมันจะไม่ถูกไปมันจะไปลงบ้านพ่อใหญ่เวียง
อ่าอ่า
เวลาลมมาของผมเป็นแอ่งกระทะมันก็เลยไม่โดนลมกับเขาครับ
อ๋อไม่โดนลม
ได้อย่างคือลบหลบลมได้เสียอย่างคือฝน
น้ำ
หลบน้ำไม่ได้
อืม
นี่ดูนี่บอกสวนไม่สวยสวยมากเลย
อ่าดีค่ะพ่อโอ้ก็อยู่ใน
นี่ผมไม่ได้อะไรฉีดผมเอานี่ใบอ่อนใบนิ่ม
พ่อใช้ตลอด
อืม
นี่ ใบจะนิ่มกำนี่ไม่มีกรอบด้วยนะ
อ๋อครับ
อืม
เห็นไหม
ครับ
ถ้าใบอันแก่ๆจะหล่นมันจะเกาะอยู่
จะกรอบแต่อัน
ค่ะ
ครับ
นี้โอเคสมบูรณ์เนาะเนี่ยดูดิ
ใบจะนุ่ม
สมบูรณ์ด้วยนะวะเนาะเขียวอือเลย
นี่
ใช้ได้เลยนะนี่เพิ่งฟื้นนะเพิ่งฟื้นนะจากน้ำท่วมนะ
ปิดเอาเองเด้อ
ติดดอกออกผลแล้วนี่
พ่อไม่
ก็ฉีดไปเมื่อเช้าเลยเห็นไหมนี่40ช้อนน้ำอัน200 ลิตร
อ๋อน้ำมากกว่าปกติอีกเท่าตัวหนึ่ง
แล้ว นี่กี่ต้นนะพ่อนี่กี่ต้นตรงเนี้ย
โอ้ตรงนี้4 ไร่4 ไร่110 ต้น
110 ต้น
110 ต้น
เปิดตาดอกกระพ่นตามท้องกิ่งนี่
คนท้องจริง
ท้องกิ่งนี่ไป
ท้องกิ่ง พ่นท้องกิ่งเสร็จหมดแล้วแล้วก็ไปสูบใบข้างบน
อ่า
โชว์ใบข้างบน
ดูดอกพ่อนะคะอาจารย์เป็นพวงแบบมะเขือพวงแบบสวยมาก
ฉีดหมดทุกกิ่งเด้
แล้วก็
หมดทุกกิ่งจะเขียว
จริง
ปิงนะมันจะปิง
สดใสเห็นไหมนี่
วันนี้สปริง
นี่ มันเป็นสดใส นี่เห็นไหมสีมันนี่สีมันสดใส
กี่ไร่นี่เราได้กี่ตัน
นะ
ล็อกเนี้ย
ล็อกนี้แต่ล็อกนี้นี่ประมาณนี้อันเท่าไหร่46 ต้นนี่
46
ได้เท่าไหร่ครับ
ได้ 6 ตัน
ต้น
อู้หู
นี่
อ๋อได้6 ตัน
ตอนนั้นกิโลเท่าไหร่
อันนะ
ตอนนั้นกิโลเท่าไหร่
ขาย100กลัวลมรีบตัดเลยทุเรียนเราอันลูกเต็มต้นอันนี้เฮากะย่านเนาะเฮาก็เฝ้าขายไป100ปอกแปกปอกแปกก็เข้าให้60
ไว้ ผล
บาทเอาตำน่ะก็เอา
อ๋อปอกแป๊ก
ขายเอาเงินก่อนไปก่อนปอกแปก300 กิโลนะ
6,000เสีย300 กิโลอ๋อ
นี่ไง ต้นที่พ่อบอกว่าไปถึงยมโลกแล้วตอนนั้นพ่อวิธีฟื้นยังไงนั่นเนี่ยฟื้นยังไงตอนที่เขาตายแบบยังไงมัน
ก็เอาสมมาราดโคนใส่ตัวซานเยอะๆนะประมาณ2 ฝา2 ฝาแล้วก็เอาใส่อันนั้นประมาณ 2-3 ช้อนแล้วก็มาราดโคน ก่อนแล้วก็เอามาฉีดพ่นข้างบน ถ้าเราฉีดกล้องเล็กเราใส่5 ช้อน5 ช้อนใส่ตัวซาน4 ฝา4 ฝาแล้วก็พ่นข้างบนพ่นลำต้นนะทั้งดินทั้งอะไรนะ
พ่อพ่นยังไงกี่วันทีนี่
ต่อน้ำเท่าไหร่
กี่วัน
ประมาณ5 วันพ่น น้ำ20 ลิตร อันนี้
โอ้ครับ
ใส่กล้องเล็กมานะไม่ใช่กล้องเล็ก25
อ๋อใส่
ลิตรนะ
25 ลิตรนะนี่ถือว่าฟื้นขึ้นมามากไหมพ่อนี่กี่เปอร์เซ็นต์ จากที่มัน
อันนี้มันแห้งหมดแล้วเด้นี่แห้งแล้วสงสัยมีโอกาสรอดอยู่
เหรอฮะ อ๋อ
อันนี้
รอด
นี่ดอกก็ออกมาด้วย
อ้าวรอดได้นี่ดอกออกแล้ว รอดแน่นอนนะดอกออกแล้วเป็นพวงแล้ว
<laughs> ดอกก็ออกมา
นี่คือร่องรอยของน้ำท่วมเมื่อตุลาและเป็นไงครับพ่อตรงนี้เป็นไงนั่นเนี่ย
มันแห้งนี่เห็นไหม
มันแห้งเลย
นี่เอาสมเมทาเล็กซิลเข้มๆแล้วก็สมไซโตซานแล้วก็มาทา แล้วก็พ่นถ้าขี้เกียจทา
อ๋อ
เราก็ใส่เครื่องสะพายฉีดตามรอยแผลมันนี่
อ๋อมันเน่าด้วยแฉะด้วยเหรอพ่อ
เอ้าน้ำไหลออกมาหมดเลยเห็นไหมเป็นขุยๆมันแห้งหมดเลยมันป่งออกมาแล้วนี่มันงอกภาษาไทยงอกแต่ภาษาลาวมันป่ง
โป่งมาแล้วมันโปร่งมาแล้วนะครับ
<laughs> นี่
และนี่โอ้ ยอด
แห้งหมดเห็นไหมนี่
ครับ
ไม่มีเลยที่เยิ้มนี่
โอ้โห
แตกใบอ่อนหมดเลยทั้ง
เนี่ย
นี่จะใช้ไคโตซานเยอะๆหน่อย
ต้น
มีแต่รอผลิตตังให้
อันนั้น
ดูเขาแตกใบดิ
สุดยอดเลยนะครับ นี่ฟื้นแล้วฟื้นจริงๆเลย
นี่
แตกเลย
ใบมาจะเต็มแล้วเหมือนกับอย่างนี้กับต้นนั้นน่ะที่ปากทางนั่นเป็นแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวก็ค่อยๆออกมาใบเต็มนี่
แล้วนี่ใบเขาดูสมบูรณ์ด้วยนะพ่อนะ ดูสิ สมบูรณ์ด้วยอ่ะเนี่ย ใบเขียวด้วย
เราใช้ชีวภาพมันต้องใช้ต่อเนื่อง มันต้องอดใจสักหน่อยนี่อันนี้
ต้องเขาเรียกว่าบรรจงกิน
ค่อยๆกิน
ค่อยๆกินนะครับ
ค่อยๆให้เขากินนะมันก็ ค่อยๆกินมันก็ค่อยฟื้นเหมือนกันตายหมดต้นนี่ฟื้น
เอานี่ดูตาต้นตายหมดต้นเป็นไง
ตายจริงแน่นี่
นี่เหรอพ่อ
นี่เห็นไหมเขา ไม่เลย จะบอกให้เด้อวิธีการรักษาห้ามไปแกะเปลือกออกเด็ดขาดนี่เปลือกมันจะมีเปลือกหุ้มอย่างนี้นี่
ครับ
เปลือกหุ้ม บางคนเนี่ยไม่เข้าใจเขาน้ำเยิ้มเราไปถากเปลือกออกหมดไม่ต้องถาก ฉีดไปเรื่อยๆนี่มันจะหุ้มออกมาแต่ข้างในมันจะมีเซลล์คุ้มครองเขาอยู่เซลล์คุ้มครองเพราะเปลือกนอกนี่แหละเป็นเซลล์ไม่ให้ถือแสงแดดถืออะไรนะมันจะขยายออกมานี่มัน
ครับ ครับ ไม่ต้องรีบไปแกะนะพ่อเนาะ
มันป่งมาใหม่หมดแล้วนี่คืน
คือ
ยอดก็ขึ้น
โอ้โห
นั่นยอดขึ้น
อ้าวยอดแตกขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ
ยอดขึ้น
ไอตัวเก่านั่นตายไปแล้วมียอดใหม่แตกขึ้นมาอีกอ่ะ
นั่นเห็นไหมตายนั่น
ยอดนี้ก็ต้องเลี้ยงไว้ใช่ไหมพ่อ
เลี้ยงไว้เพราะเอาขึ้นไปใส่ตรงนั้น
ไปใส่ตรงนู้น
ไปใส่ข้างบนไปแทะ ทาบใส่กัน
อ๋อ
อ๋อ
ไปทาบใส่กันแล้วก็เอายอดนั้นขึ้นไปเลย อันนี้ก็เอาไว้นี่เราก็มาใส่ตรงนี้
มาทาบกันนี่
มาทาบกับนี่เพราะมันจะหาอาหารเลี้ยงขึ้นไปนี่
โอ้ครับเดี๋ยวเลี้ยงตรงเลยเฉพาะกิ่งนี้
กิ่งนี้เลี้ยงตรงขึ้นไปนู่น
เลี้ยงตรงขึ้นนี่เลย
นี่เบื้องเต้ละคุณมีแต่รอยอันมันอันผลงานมัน
อืมผมอยากจะนะ
ไฟท็อปเฟอร่า
ไหนพ่อ
นี่แหละ
ไปดูสิแล้วพ่อทำยังไงกับไอ้ไฟทอปเทล่า
ทำเหมือนที่ผมพูด เริ่มฟื้น
นี่ฟื้นแล้ว พ่อก็ใช้เวอร์แพนก่อนนะอาจารย์
นี่ถ้าแหนงมันออกอย่างนี้นี่โอเคถ้าแหนงไม่ออกเนี่ยไม่มีโอกาสรอด
นี่รอดแล้ว
รอดแล้ว
นี่รอดแล้ว
นี่รอดนี่ถ้าแหนงเขาออกเขาว่ารากข้างล่างเดิน
อ๋อรากข้างล่างเดินแล้ว
เดินแล้วข้างล่าง
พอเขาพ่นข้างล่างด้วย
เขา
พ่นนี่ด้วยท้องมันด้วย ขึ้นไปบนใบด้วย นี่ต้องเชื่อนะครับว่า คู่หูมหัศจรรย์
ขึ้นได้
ขึ้นได้
ยอดหนึ่งแล้วนี่
นี่ถ้าเทียบกับต้นเนี้ยมันเท่ากับกี่ปีพ่อตอนนี้เราเริ่มใหม่
อันนี้8อันนี้เริ่มต้นเนี่ยกะประมาณ2
มาถ้า
ปีไปนี่
นี่2 ปีแล้วเห็นไหมครับ
นี่2 ปี
จากต้นเก่าตายไปแต่ต้นใหม่เพิ่มขึ้นมาเป็น2 ปีเลย
นี่2 ปีข้างบน
เรียกว่า เดินทางลัดเลยนี่เดินทางลัดเลยนะ
2 ปีได้2 ปีขึ้นขนาดนี้
นี่นั่น เดินทางลัด และนี่โอกาสนะครับ เนี่ยโอกาสในปีหน้าก็น่าจะมีอะไรให้เราได้เห็นนะ
สงสัยจะมีน้อง
จะมีน้องเอ้ยปีหน้าจะมีน้องแล้ว
อันนี้คนแก่เล็กเขาอายุเยอะแล้วนี่อายุเยอะแล้ว8
โอ้
ปี
8 ปี
8 ปีดิเขาแคะแกนมันตายไปครึ่งต้นครึ่งต้นมันเริ่มฟื้นมาเห็นไหมนี่
ใช่ไหมพ่อ
ครับมันก็หุ้มออกมานะตายแล้วนี่กำลังหุ้ม
ไอ้ตายละ ต้นตระกูลตายแล้วเหลือลูกหลาน
นี่อันล้านมาขึ้นมาข้างบนเห็นไหมนี่เขาตาย้
โอ
นี่
นี่ครับ อันนี้สาเหตุจากน้ำท่วมเหมือนกัน หรือว่ายังไง
น้ำท่วมแล้วก็ไฟท็อปเซล่าเข้า
โอ้มีสองอย่างเลย
สองอย่างเข้าเนี่ย
จากน้ำท่วมแล้วก็ไฟท็อปเข้าผู้มาเมื่อกี้
นี่อันนี้เอามาปลูกใหม่เขาว่ามันตายแล้วนี่
ครับ
นี่มันเลยขึ้นทั้งสองต้น
ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ขึ้นอันนี้ก็ขึ้นถ้าใครปลูกทุเรียนไม่ขึ้นต้องปลูกสองต้น
ให้มันแย่งกัน
ให้มันแย่งกันให้มีลูกอิจฉา
พี่น้องเกษตรกรครับ วันนี้ผมได้พาท่านเดินชมเดินดูให้รู้ประจักษ์แก่สายตาของท่านแล้วนะครับว่า สวนของพ่อสมควรจันยากรหรือพ่อโต้งเนี่ยนะครับ ต้นไม้ของท่านต้นทุเรียนของท่าน โดนน้ำท่วม2 ชั่วโมงและที่สำคัญครับบางต้นเนี่ยถึงขั้นตายไปแล้ว ก็สามารถฟื้นฟูขึ้นมาได้จนขนาดนี้ท่านก็คงเห็นว่าต้นนั้นมีใบเกิดขึ้นและที่สำคัญ วันนี้ครับอยากให้พี่น้องเกษตรกรที่ประสบปัญหาแบบเดียวกันนี้ ได้มาฟังข้อคิดดีๆจากหัวใจของพ่อโต้งขอเชิญพ่อโต้งครับได้บอกพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับชาวเกษตรกรทุกท่านลองมาเปิดใจใช้เวอร์แพนกับผมดูมั่งจะดีหรือไม่ดีต้อง ให้ทุกท่านเข้ามาใช้ดูปุ๋ยมันจะตอบโจทย์ให้ทุกท่านรู้มันก็ใช้ไปเรื่อยๆยาจับใบยังไม่ได้ใส่ใช้ตัวเดียวจบมียาลาและก็มียาฆ่าแมลงใส่ไปด้วยกันฉีดครั้งเดียวจบหรือจะพูดอย่างไรฝากทุกท่านให้ลองมาหันใช้ตัวนี้ดูมั่ง ครับ ผมก็มีแค่นี้ละพูดให้ฟัง
<laughs> นั่นคือจากหัวใจครับ วันนี้ถือว่าท่านนั้นได้เห็นด้วยตาของท่านเอง พร้อมทั้งได้สัมผัสว่าวิธีการแก้ปัญหาด้วยคู่หูเป็นอย่างไร วันนี้ผมทั้งสามขออนุญาตลาท่านไปก่อน โอกาสหน้าจะไปติดตามและหาวิธีการที่เจ้าของสวนต่างๆ ได้ทำโดยใช้คู่หูนั้นมาบอกทุกท่านต่อไปครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เวอร์แพนใช้แล้วดี ใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้
ใช้เวอร์แพน